อ้ายซินเจือหลัว ผู่อี หรือที่รู้จักกันในพระนาม จักรพรรดิผู่อี ประสูติในปีคศ 1906 และสวรรคตในปีคศ 1967 ทรงเป็นจักรพรรดิองค์ที่ 12 และเป็นองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิง และในประวัติศาสตร์ศักดินาของจีน พระองค์ทรงถูกซูสีไทเฮานำเข้าวัง เพื่อสืบทอดบัลลังก์ขณะมีพระชนมายุเพียง2 ชันษาเท่านั้น ทำให้ทรงขึ้นครองราชย์ในฐานะจักรพรรดิที่เยาว์วัยที่สุดในช่วงเวลาสุดท้ายของราชวงศ์ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ คศ 1912 จักรพรรดิผู่อีทรงสละราชสมบัติภายหลังการปฏิวัติซินไห่ เหตุการณ์นี้ได้ยุติระบอบศักดินาในประเทศจีนลงอย่างสิ้นเชิง ถือเป็นจุดจบของระบบการปกครองแบบจักรพรรดิที่ยาวนานนับพันปี